โสกระย้าเป็นไม้ดอกยืนต้นที่สวยงามมาก ใครพบเห็นครั้งแรกก็ประทับใจ จึงได้สมญานามว่า Queen of the Flowering Tree หรือราชินีแห่งไม้ดอกยืนต้น บ้างก็เรียกอโศกระย้า บ้างก็เรียกโศกสาย มีชื่อวิทยาศาสตร์ว่า Amherstia nobilis Wall มีช่อดอกห้อยระย้ายาว ดอกรูปร่างคล้ายหงส์เหิน ช่อหนึ่งจะให้ดอกสวยงาม สิบ กว่าดอกขึ้นไป ออกดอกช่วงเดือนมกราคมถึงกุมภาพันธ์ มีถิ่นกำเนิดในประเทศพม่า พบกระจายพันธุ์ในอินเดีย เมียนม่า อินโดนีเซีย และภาคเหนือของประเทศไทย ตามริมห้วยในป่าดิบแล้ง แต่พบในจำนวนน้อยมาก เป็นต้นไม้ที่เจริญเติบโตช้ามากชนิดหนึ่ง ชอบดินร่วนที่อุดมสมบูรณ์ ต้องการดินที่มีเชื้อราเฉพาะบางชนิด เพื่อการตรึงไนโตรเจนจากอากาศ ชอบน้ำมากพอสมควร สามารถปลูกได้ในที่แสงแดดจัดและแดดรำไร แต่โดยมากเมื่อต้นยังมีขนาดเล็กจะไม่ทนต่อแสงแดดจัด เมื่อเจริญเติบโตเต็มที่จะมีความสูงได้ถึง สิบแปด เมตร ในตลาดต้นไม้จะขายโสกระย้าเป็นต้นจากกิ่งตอนเป็นส่วนใหญ่ แต่แนะนำให้ปลูกต้นจากการเพาะเมล็ด เพราะต้นจากกิ่งตอนลำต้นจะเอียงและโค่นล้มง่ายเมื่อต้นสูงใหญ่แล้ว